ขอต้อนรับน้องแอปเปิ้ลนะครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแอปเปิลค่ะสวยจริงๆด้วยตัวจริงเนาะหุ่นดีด้วย
ขอบคุณค่ะ
ต้องถามก่อนความรู้สึกตอนนี้หนูเป็นยังไงบ้างคะลูก
นะ
ก็ตอนนี้ก็ ก็ดีค่ะ
ดีค่ะ
เออ
เสียใจไหม
<laughs> ก็มีบ้างค่ะแต่ตอนนี้ก็ความรู้สึกก็หายไปแล้วค่ะ
ทำไมหนูกลายเป็นคนเข้มแข็งขนาดนั้นปกติพี่จะต้องแบบเฮ้ยคนเรามันเหมือนเด็กหนูอายุเท่าไหร่ลูก
เออ
สิบหกค่ะ
สิบหก
ไม่ร้องไห้นะทำไมไม่ร้องไห้พี่เห็นคนอื่นออกมาร้องไห้ใหญ่เลยอ่ะ
เออ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะมัน ความรู้สึกมันไม่อยากร้องไห้ก็ไม่ร้องค่ะ
เออก็คือแบบว่าเราก็ทำเต็มที่ของเราอะเนาะ
โดยในปกติชีวิตจริงของหนูเนี่ยหนูเป็นคนขี้แงไหมเด็กๆตั้งแต่เด็กมาเนี่ย
ค่ะ ก็ไม่นะคะ
เคยร้องไห้หนักสุดตอนไหน
จำไม่ได้ค่ะ
ก็คือเข้มแข็งมาตลอดนะ
ร้องไห้บ่อยไหม
ไม่ไม่บ่อยค่ะจะร้องแบบเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆแบบเหมือนฉีดยาอย่างเงี้ยค่ะก็จะร้องไห้
อ๋อ
อ๋
เลิก
<laughs> แต่
อ
ฉีดยงฉีดยาอย่างงี้ร้อง
แต่ถ้าเรื่องแบบกระทบกระเทือนจิตใจอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยร้องค่ะ
จะนิ่ง
ค่ะ
จะนิ่งไปเลยเวลาเจอปัญหาหนักๆในชีวิตล่ะสมมติแบบวันนี้แบบว่า
เออ
ด้วยสถานะครอบครัวหนู
อืม
วันนี้แบบว่ามันไม่พอที่ค่าใช้จ่ายหนูจะทำยังไง
ก็พยายามไม่คิดเรื่องนี้ให้มันซ้ำๆค่ะ เพราะว่าถ้าคิดไปแล้วมันก็จะเหมือนทับถมกันไปเรื่อยๆ มันจะยิ่งเครียดไป
เป็นคนคิดบวกนะเนี่ยเป็นคนคิดดี
จริงเหรอคือก็จะไม่ร้องไห้เป็นเด็กเก็บกดปะลูก
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ไปเก็บกด
ไม่ค่ะ
อืม
ไม่ได้เก็บกดเลย
ไม่เก็บกดค่ะ
หลังจากนี้แผนชีวิตประมาณว่าตัวเองจะไปทำอะไรในชีวิตในอนาคต
อือฮึ
ก็จริงๆก็ที่แน่ๆก็คือเรียนต่อค่ะ
เรียนต่อจะย้ายเข้ามาเรียนกรุงเทพไหมลูก
นะคะ ก็น่าน่าน่าจะย้ายเข้ามาค่ะ
ทุกตกปกตินี่หนูเรียนที่ไหนลูก
ม สี่ โรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคมค่ะ
เพิ่งมสี่นะ
เพิ่งอยู่มสี่
ค่ะ
ก็เกิดเข้ามาเรียนกรุงเทพนะเนาะทำงานด้วยเนาะ
โอ้นางเพิ่งอยู่มสี่
ค่ะ
เออ
โอ้เพิ่งอยู่มสี่เหรอลูกเหรอ
ค่ะ
เออ
โอ้ตายละ
พี่พี่ดูอยู่อาทิตย์แรกที่หนูค่ะเอ่อคอนเสิร์ตอาทิตย์แรกที่ผ่านมาก่อนอาทิตย์เมื่อวันเสาร์เลยนะ
อืม
อ๋อค่ะ
หนูเห็นพี่เห็นหนูโดนพี่มาคอมเมนต์แรงมากเลยรู้สึกไงตอนนั้นรู้สึกไง
ก็มันก็รู้สึกแบบตึงไปเลยแบบโอ้ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบตัวชาเลยค่ะ
เออ
แต่ที่จริงเขาบอกว่าหนูน่าจะออกคนแรก
เออตอนแรกนะ
อ่ะจริงๆอ่ะตอนที่พี่บอกวันที่อาทิตย์ที่พี่ไปเขาบอกว่าแต่หนูเนี่ยได้คะแนนสงคนไทยเนี่ยขี้สงสาร
ค่ะ
อืม
หนูก็เลยได้อยู่ต่อ
ค่ะ
หนูรู้สึกไงบ้างลูก
ก็จริงๆก็รู้สึกแบบอยากขอบคุณเหมือนกันค่ะที่แบบ
รู้ตัวไหมหนูรู้ตัวไหมที่จริงหนูควรจะออกเป็นคนแรกอ่ะถ้าสมมติพี่พูดตรงๆไปตรงมา
รู้ค่ะคือแอปแอปแอปก็ทำใจไว้แล้วค่ะว่าต้องออกคนแรกแน่เลยเหมือนกันก็คิดไว้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืม
คิดไว้อยู่ในใจอยู่แล้ว
ค่ะ
ว่าหนูต้องออกคนแรกแน่เลยแต่หนูในในในความคิดของหนูอะไรที่ทำให้หนูไม่ใช่ออกคนแรกลูก
ค่ะ อืมก็จริงๆก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาคงอยากเห็นว่าแอปแบบจะพยายามได้อีกหรือเปล่าค่ะ
จะพัฒนาได้ขนาดไหน
อืม
อ่ะแต่ในขณะในในขณะเดียวกันความคิดของพี่เป็นคนดูพี่เป็นคนดูคนหนึ่งที่แบบดูพวกหนูพี่ก็คิดว่าเออ ไอ้นี่จะต้องไม่ออก เพราะว่าทุกคนสงสารลูกสงสารหนู
อืม
ค่ะ
สงสารหนูแล้วแบบว่าก็ไม่ให้หนูออก ที่จริงความสามารถหนูอาจจะไม่ไม่พอณวันนั้นจริงๆแล้วเนี่ย โดนโดนโดน
พี่ม้า
โดนโดนคนด่าขนาดนั้น
อืม
ในใจคิดอะไรอยู่ถามจริงๆเลย เป็นพี่พี่แม่งเอ้ย
ตอนนั้น ตอนนั้นก็นึกในใจว่าเฮ้ยเราขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
โหขนาดแย่ขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แย่ขนาดนั้นเลย
ค่ะก็มีแบบกับหลังเวทีก็มีแบบเศร้าๆบ้างค่ะแต่พอกลับไปถึงบ้านก็ลืมไปแล้ว
เออแล้วพอได้โอกาสมาโชว์อีกก็ทำเต็มที่ไหมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็น
ก็ทำเต็มที่ค่ะ
คิดว่าโชว์บนเวทีเป็นยังไงบ้างสำหรับที่เราโชว์ไป
ก็พอใจในระดับหนึ่งค่ะแต่ก็
อือฮะ
คิดว่าตอนตอนซ้อมจะดีกว่านี้ค่ะเพราะว่า ตอนนั้นมันตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็แบบเสียงแห้งไปเลย
เสียงแห้งไปเลยแอปเปิ้ลจ๋าพี่ต้องถามหนูอย่างนี้ว่าหลังจากเนี้ยหลังจากวันเนี้ย
อืม
หนูวางแผนวางแผนชีวิตของหนูไว้ว่ายังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้วางแผนอะไรมากนะคะก็เพิ่งออกมาได้หนึ่งวันก็
อืม
ตอนนี้ก็พยายามรับรู้ว่าโลกภายนอกเขาเป็นยังไงก่อนนะคะ
อืม
ก็แต่ที่แน่ๆก็คือไปเรียนต่อค่ะแล้วก็ อาจจะแบบถ้ามีงานอะไรอย่างนี้ก็โอเค
พี่มาเขาให้มาพี่เอ๋พี่มาเขามาบอกพี่วันนั้นเขาบอกเขาจะเอาหนูไปเป็นนางแบบอยากเป็นไหมลูก
เออ
ก็น่าสนใจค่ะ
เดี๋ยวจะฝากป้าตือให้เอาไหม
ก็ดีค่ะ
ไปเป็นนางแบบไปเดินแบบกับป้าตือ
ไปเดินแบบเอางานเพลงอะไรยังอยากร้องเพลงอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังอยากจะทำงานในวงการเป็นนางเอกละหรือแสดงละ
ก็อยากทำหลายๆอย่างเลยค่ะ
อยากทำหลายๆอย่าง
นะคะจริงๆทำทำได้ทำอยากทำทุกอย่างเลย
อยากทำทุกอย่าง
โอ้เลิศเลอนะ
ณวันนี้ตั้งเป้าหมายชีวิตว่ายังไงลูก
เลิศเลอนะฮะ
<laughs> ก็ตอนนี้ก็ อยากเรียนไปด้วยก็ทำงานในวงการไปด้วย
อ่ะถ้าสมมติหนูหนูต้องไปย้ายจากกำแพงเพชรเข้ามาอยู่ที่นี่
อืม
ค่ะ
แล้วพ่อแม่แล้วแม่หนูล่ะลูก
ก็แม่ก็ขายของอยู่ที่กำแพงเพชรค่ะ
เอาแม่มาอยู่ด้วยมา
ก็รอให้แบบมีรายได้แบบคงที่นะคะก็จะให้แม่มาอยู่ด้วย
อ่ะแล้วหนูจะไปอยู่กับใคร
ก็มีญาติอยู่ด้วยค่ะ
อ๋อหนูมีญาติอยู่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพด้วย
อ๋อหนูมีญาติอยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะ
เด็กอายุเท่าไหร่สิบหก
ค่ะ
มสี่อ่ะนะ
โอ้โห คิดมั้งไหมฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองไม่น่าจะเข้ามาเป็นแปดคนเลยความสามารถของตัวเองอาจจะยังไม่ถึง
เออ
ก็เคยมีคิดไว้บ้างค่ะแต่ก็ก็อยากพยายามให้มันแบบได้ถึงขนาดเนี้ยค่ะ
อืม ได้ถึงขนาดนี้
แต่พอเราเข้ามาเป็นแปดคนเนี่ยเพราะว่าการแข่งขันครั้งเนี้ยเขาเปิดรับสมัครคนก็มาเยอะพอได้เป็นหนึ่งในแปดแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นอ่ะ
ตอนแรกรู้สึก มันบอกไม่ถูกค่ะมันแบบ ตื่นเต้นตกใจงงๆหลายๆอย่างหลายๆความรู้สึก
อ่าฮะ อืม
อะไรความรู้สึกหนูคิดไปไหมลูกว่าหนูเด็กไป
ค่ะ
ก็มีคิดบ้างค่ะ
แอบคิดว่าหนูเด็กไป
ค่ะ
หนูคิดว่าหนูเด็กไปเออจริงๆแล้วหนูอาจจะยังไม่เหมาะสมที่จะมาร้องเพลง
ก็มีคิดบ้างค่ะ
ละ
แต่คิดว่าน่าจะพยายามได้
ในความจริงในความจริงในหัวเนี่ยแอบฝันอะไรไว้บ้าง
เออ
แอบฝันว่าอยากจะทำอะไรอยากจะอยู่ใน position ไหน
ก็อยากแสดงละคร
อยากเล่นละคร
เออเป็นนางเอกเงี้ยเนาะ
ค่ะ
อยากเล่นละคร
ค่ะ
เคยอยากจะแบบว่าเออเป็นนางแบบอยากไหม
ก็อยากค่ะ
อยากเป็นนางแบบ
อือหือ
อืมเอาละฮะเดี๋ยวเราเบรกแป๊บนึงเดี๋ยวคงจะต้องมีอะไรพูดคุยกับเขา
เยอะเยอะเยอะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวใครอยากจะถามอะไรเด็กผู้หญิงคนนี้นะฮะส่งเข้ามา
แอปเปิล อ่ะมาส่งมาสี่แปดศูนย์สองเก้าเก้าสี่ส่งมาถามแอปเปิลเดี๋ยวจะถามนะครับพี่เบรกแป๊บหนึ่ง
โอเคครับ ครับโอเคฮะ
Ninety-four E F.